สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่มีความเท่และดุดัน ไม่เหมือนใครกับ Yamaha Bolt C-Spec Black Bullet รุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อสายครูเซอร์ตัวจริงมีความเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่รูปลักษณ์ไปจนถึงสมรรถนะ Yamaha Bolt C-Spec เป็นมอเตอร์ไซค์คล้ายคาเฟ่เรเซอร์ที่ถูกพัฒนามาจากรุ่น Bolt มาตรฐาน ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2013 โดย Yamaha ได้พัฒนารุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อเอาใจผู้ที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์แนววินเทจคลาสสิกผสมความคมทันสมัย และในเวอร์ชัน Black Bullet ที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือเวอร์ชันพิเศษ ที่เน้นความดุดันสีดำด้านล้วนทั้งคันเสริมลุคให้ดูเข้มขรึมและน่าค้นหา จุดเริ่มต้นของ Bolt C-Spec คือความตั้งใจของ Yamaha ที่อยากให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสความรู้สึกของการขับขี่ที่มีสไตล์แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ในกลุ่มเดียวกันโดยมีแรงบันดาลใจจากรถแข่งยุค 60S 70S ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาเฟ่เรเซอร์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ตัวรถถูกปรับตำแหน่งแฮนด์ให้ต่ำลงเบาะนั่งแบบสปอร์ตและพักเท้าเลื่อนถอยหลังเพื่อให้มีท่านั่งที่เหมาะและกระชับมากขึ้น เพิ่มอารมณ์สปอร์ตให้กับการขับขี่ ในแง่ของตลาด Yamaha Bolt C-Spec ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตลาดใหญ่ของรถครูเซอร์ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ชื่นชอบการคัสตอมเตอร์ไซค์และยังได้รับความนิยมในยุโรปญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ส่วนในเอเชียแม้จะไม่ได้ขายเป็นจำนวนมาก แต่กลับเป็นที่สนใจในหมู่นักสะสม และผู้ชื่นชอบรถแนววินเทจ ด้านความนิยมรุ่น Black Bullet เป็นเวอร์ชั่นที่มีการผลิตจำนวนจำกัดทำให้กลายเป็นที่ต้องการของนักสะสม และผู้ที่มองหารถที่ไม่เหมือนใครมาพร้อมกับดีไซน์พิเศษ ที่ใช้โทนสีดำทั้งคันรวมถึงชิ้นส่วนตกแต่งต่างๆ ที่เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง ให้ทั้งความรู้สึกพรีเมียมและความแกร่ง ในด้านสมรรถนะ Yamaha Bolt C-Spec Black Bullet มาพร้อมเครื่องยนต์ VTWIN ขนาด 942 cc แบบ 4cc จังหวะ 2 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้พละกำลังประมาณ 52 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 80 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำ ซึ่งทำให้การออกตัวและเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจการตอบสนองของคันเร่งดีเยี่ยมควบคุมง่าย ทั้งในเมืองและทางไกล เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน Yamaha Bolt C-Spec ทำได้ดีพอสมควรเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 21 ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลระบบส่งกำลังใช้เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ซึ่งให้ความรู้สึกในการเปลี่ยนเกียร์ที่แม่นยำและนุ่มนวล ด้านความสามารถในการขับขี่ Bolt C-Spec มีช่วงล่างที่แน่นหนึบโช้คคอหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาด 41 มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบคู่ที่สามารถปรับระดับได้ช่วยให้รองรับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือทางขรุขระน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 247 กิโลกรัม ซึ่งอาจจะดูหนัก แต่การกระจายน้ำหนักทำได้ดีทำให้ไม่รู้สึกเทอะทะ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจของรุ่นนี้ได้แก่ไฟหน้าทรงกลมแบบคลาสสิกที่ใช้ไฟเลด หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาดเล็กติดตั้งตรงกลางแฮนด์ ระบบเบรก ABS ทั้งหน้าและหลัง ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ และล้อแม็กขนาด 12 ก้านสีดำด้านขนาด 19 นิ้วด้านหน้า และ 16 นิ้วด้านหลังให้ลุคที่แข็งแกร่ง และทันสมัย ในเรื่องของราคาขาย Yamaha Bolt C-Spec Black Bullet นั้น ขึ้นอยู่กับประเทศที่นำเข้าและจำนวนที่ผลิต โดยเฉลี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 400,000 ถึง 480,000 บาท ซึ่งถือว่าไม่แพงจนเกินไปสำหรับรถแนวครูเซอร์ที่มีดีไซน์ และความเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ จุดขายหลักของ Bolt C-Spec Black Bullet คือดีไซน์ที่โดดเด่น ไม่ซ้ำใครเสริมภาพลักษณ์ความเท่แบบดิบๆ ผสมความพรีเมียมมี feeling การขับขี่ที่แตกต่างจากรถทั่วไปเสียงเครื่องยนต์ VTWIN ที่กระหึ่ม เป็นเอกลักษณ์ และยังเหมาะกับสายแต่งที่ต้องการนำไป custom ต่ออีกด้วยเป็นรถที่มี character ชัดเจนเหมาะกับคนที่อยากโดดเด่นบนท้องถนน สำหรับใครที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่แค่ขับได้แต่ขับแล้ว ต้องโดดเด่น Yamaha Bolt C-Spec Black Bullet คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Reviews เพื่อรับชมรีวิวรถ ที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ